เอาไปนะคะโอเอามาใหไหร่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เป็นรอบป่ายของการบริจาคแจกจ่ายของอุปโภคบริโภคช่วยเหลือให้กับผู้ที่ถูกน้ำท่วมเขตจังหวัดต,ตูนอำเภอละงูตำบลป่านาลานะครับ ต่อเนื่องจากพระเช้าเราไปแจกอีกชี่นึงมาแล้ววันนี้บ่ายเป็นรอบสุดท้ายของรถขบวนที่ขนของมาจากมูลนิธิร่วมกันอยู่นครปฐมและผู้ช่วยระดับสนุนหลายท่านนะครับ 好，大家一起，一变一起打<球>，好。Yeah. เออ่จังหวัดสตูลครับอำเภอละงูครับตอนนี้อยู่ปากนาราครับ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ถูกน้ําท่วมหนักพอสมควรครับแต่ว่าบางครั้งบางทีการช่วยเหลืออาจจะอยู่แค่ขนาดใหญ่ทางเราได้รับประสาทจากคนพื้นที่ครับเลยมาแจกจ่ายเครื่องใช้อุปโภคบริโภคเยวยาช่วยเหลือทางนี้บ้างเนื่องจากเมื่อวานเราแวะหาดใหญ่กันไปสามที่แล้ว ตอนนี้อยู่จังหวัดสตูลครับอยู่ที่อำเภอละงูครับอยู่ปากนาลาครับซึ่งจริงๆแล้วทางนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมมาพอสมควรนนักต <č> ่าง บรรยากาศชาวบ้านครับก็รรับของบริจาคอันนี้หนูไม่คุมหัวเหรอลูกอ ือถ้าอยู่บริเวณใกล้เคียงนี้ตอนนี้น่าจะมาทันอยู่ครับหรือว่าถ้ามาไม่ทันมาติดต่อตรงพื้นที่ตรงนี้ได้ครับโอ้ตรงนี้ตรงนี้บ้านบางอะไรนะบ้านบางอะไรนะบ้านโตะโลสายอะไรนะบ้านโต๊ะโลสายบ้านโตะโลสายครับอาจจะมีของที่ยังแบบผู้คนมารับไม่หมดมารับตรงนี้ได้ครับบ้านโตะโลสายครับ,บ,ารบปากนาลาครับละง,งู

ลองลองถ้าบริเวณใกล้เคียงลองติดต่อเข้ามาดูครับเพราะว่าบางทีเครื่องแบบน้าดื่มอาจจะเหลืออยู่บ้างอะไรอยู่บ้างอ่ะมาติดต่อรับที่นี่ได้ครับไครับมีบูปองมาต่อแถวเลยครับใส่ตามบูปองเพราะว่าชาวบ้านที่มารับอาจจะมาไม่ได้ครบจํานวนไปตามพนักนเลยค่ะ น้องแตงตอนนี้พี่แจ๊คอยู่สตูนครับมาช่วยเหลือน้ำท่วมครับแจกเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มเสื้อผ้า ก็เป็นบรรยากาศ ครับพี่มันไม่เย็นหรอกพี่มันเป็นน้ำแบบไหลลงไปนี่ไงก็เ่ิดเปิดนี่ไงมนไม่ติดหรอมันต้องเปิดสวิต์อันไหนเป่ผมจะรู้ไหมเนี่ยมันเป็นน้ำแบบไหลลงไปพี่เจ้าหน้าที่ครับแย่แย่ ตอนนี้อยู่จังหวัดสตูลครับอำาเภอลังงูครับตำบลปากปากบาลามีบัตรยิมได้ไหมครับ ม่ไม่ไรูไไร้ไม่ได้ดูเลยดูวุ่นวัยอยู่ตรงนี้อยู่รับกันรือยังครับลองถามเขาดูดีครับลองเข้าไปคุยเขาดูตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของคนนำมาบริจาค เอออยู่ปากบางครับตอนนี้ปากบาลาปากบาลาสะตูนครับแล้วงูครับ เหลือไม่กี่ชุดแล้วครับตอนนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็แจ้งทางพืนที่ให้ทราบเพราะว่าทางพื้นที่ก็ขอประสานมาก,กเพราะว่ามีความเดือดร้อนอมกก่อแพี่น

ส่วนพื้นที่จังหวัดสตูลต่างๆเดี๋ยวระหว่างทางผ่านกับตัวเมืองผ่านอะไรเดี๋ยวจะประสานกับทางพื้นที่ให้นะครับว่าตรงไหนมีความต้องการช่วยเหลือหรือว่าอะไรบ้างของเหลือเดี๋ยวเราจะแวะลงให้หมดครับไม่ได้เอากลับไปได้อย่างใดเอาไปให้หมดนะไปไม่บอกหงกลับบ้านไม่ได้นะเนี่ยไม่บอกหงกลับบ้านไม่ได้จริงๆนะเนี่ย ขอไปหน่อยครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ก่อนเพราะว่าของเริ่มทยอยใกล้หมดแล้เดี๋ยวเตรียมตัวไปจุดอีกต่อครับสวัสดีครับ